ก็มันจำเป็นต้องดูที่เดียวนะ อื่นไปด้วย อยู่ถึงพรุ่งนี้ยังไม่อยากกลับอีก เดี๋ยวตามไปไปอ้าวแม่กลับแล้วเหรอ ไปเยี่ยมให้กูพันหนึ่งยากไปไหนอ่ะ หมดแล้วเออ ให้กูพันนี่เยอะแยะนี่
ลงไปทางนี้ก่อน
ตรงไหน โอ้ เตรียมของขายแล้วตอนเย็น
อืม แต่จะคึกคักนะตอนนี้
โอ้ ต้องรีบจองดูหลายที่
จุดลานกลางเต็นท์
นี่ นี่นี่ลงไปเล่นกันแล้ว ไปบอกว่าร้อนแม่งก็ไม่สู้ ไม่สู้ทั้งนั้นอ่ะ โอ้โหเอามาไง
นี่ไงชมทะเลที่แม่เขาว่านี่นี่นี่
เอาเหรอ เอาดูดิ
<laughs>
อันนี้มันปลูกทรงไงไม่รู้ รู้ป่ะนะ
อืม
ทรงไอ้นั่น แม่มองไม่ได้เลย
อืม
สกปรกด้วยตรงนี้ ขยะเต็ม
นี่ทำไมไม่มีเชื่อ
เขาก็ปีนขึ้นไปชั้นบนนะอย่าไปขึ้นไปนะ ต่อไม่ดี สำหรับลูกค้าเท่านั้นนั่นแหละกระต๊อบเขาเนี่ย ของเขาไงห้ามแบบของของเขานะ
อืม
ลงคนไม่ลง
ปิดหาดคุ้งวิมาน ห้าทุ่ม
อืม
ถึงหกโมง โถ
ปิดใช่ไหม
ชิบหาย
มีเวลาด้วย
บล็อกเวลาห้าทุ่ม
โอ้พ่อต้องไปทางโน้นด้วยล่ะทางนี้ไม่มีแล้ว
เออ
กลับไปทางโน้น เลี้ยว ที่สุดแล้ว อ๋อเขามีเวลาปิดตรงเนี้ย ใช่ไหม
อืม
เลี้ยว นี่ไง อ้าว ออกนู้น
อ๋อที่ลากเรือ
โอ้โหพ่อดูขยะ
อยากสำหรับนักท่องเที่ยว
เนี่ย มึงไม่รู้สึกจะแบบว่าไม่ไม่เออมันต้องมาไอ้นั่นน่ะช้อนน่ะนะพ่อนะ คนแก่ก็มีใช่ไหม
ลานหินโคลงโอ้ยมีที่ถ่ายรูปเยอะดีว่ะ
พ่อถ่ายอะไรหินเหรอ จะตายขึ้นมาแล้วร่วงลงมานะ
นู่นยาวไปจนนู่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 น นี่แมวใช่ไหม
มันก็ให้เช่าเหรอ ถามว่าจะ
รีเสิร์ฟแล้วสำหรับ
นั่นแหละคนนั่งด้วยไง
น่าจะเต็ม
เออ ดูแล้วมันโอ้โหเขาทำสมมติ โอ้เจ้าเดียวกันนั่นแหละแต่ทำไมแม่มองตรงนี้แต่แกชี้มานี่
อืม
ดูแกทำเลย Wi-Fi นี่แหละ
อืม Wi-Fi ตัวแปร
อย่างอื่นก็ยังพอทนอ่ะ ไม่ใช่กี่บาทมันก็ไปถึงไหนกันแล้วนะพ่อนะ
อืม เดือนห้าหกร้อยเองโอ้ย อันนี้สองพันกว่า
เหรอ
ไม่พ่อโทรถามแล้วสองพันกว่าไปจีน
โอ้โหหูโคุย
สองพันสาม มีสองพันสามกับสามพันสอง
โอ้โห เฮ้ย วิมานซีฟู้ด ที่พักไม่เห็นบอกมี ชอบ นี่ขับมันอ้อมไปฝั่งโน้นเลยเหรอ ทะลุไป นี่รีสอร์ท
เนี่ยเห็นป่ะ จะดูว่า
แล้วแต่พ่อไปถามเนี่ย ข้างหน้าอะอะไรออดิชั่นอะไรอ
ออคิด
ออดีเฮาออดิเฮา
ออคิดออคิด
ออคิดเหรอ
ขึ้นไปข้างบนนู้น
อืมวู้
ไม่เอาไม่เอาเราไม่มีแล้วนะตรงเนี้ย
ขากูไม่ดีด้วย โอ้มันมีแต่เป็นตึก เป็นตึกนี่
อืมทางนั้นดีกว่าไอ้น้องคนนั้นดีกว่า
ไม่ดีก็กลับไป พ่อชอบตรงนี้เหรอ
มันมันไม่รู้ว่ามันมีตรงไหนมั้ง
เออ เหมือนยังจับหลักไม่ถูกอ่ะ
อืม มีน้อยแต่ว่าหาดนี้มีน้อย
นิดเดียวเองนะ
อืม
ยอมนิดเดียวเอง ตอนที่เราไปวิ่งแถวหาดเจ้าหลาวนะโอ้โหยาวเลยนะพ่อนะ
อืม
เนี่ยจุดชมวิว เรียกจุดชมวิวเปล่า เนี่ย
อืมจุดชมวิว
อืม แม่อยากรู้ว่าเขาจะดูอย่างนี้เลย
ก็ต้องไปหาดนู้น
แม่พิการบอก พันสองไม่เห็นวิวทำไงอันนั้นพัน พันสองเห็นวิวใช่ไหม พันหนึ่งไม่เห็นวิว โอ้โหมาปั่นจักรยานกันพ่อ
อืมให้เมียขับรถยนต์ตาม
เออ ไม่มีลูก เกาะตรงนี้น้อยนะพ่อเนาะหย่อมมานะ
นี่ก็มีแต่มันไม่เห็นอะไรหรอก
โอ้โห ว่าไปไม่ไหวไม่เห็นวิว โอ้ยห้องยังว่างแถวนั้นน่ะถ้าพ่อเอาแต่ที่ถ่ายรูปมันเยอะเหรอแม่เห็นไม่เห็นมีอะไรตรงนั้น
ตรงนั้นไม่
หย่อมนิดเดียวนะพ่อนะ
นี่แต่นี่แต่น่าจะสวยกว่า
อืม มึงก็บอกแม่อันนี้มันจุดชมวิวจะมีบ้านพักเหรอ
ไม่มีดิ
เออ
นี่ที่ถ่ายรูป
จุดชมวิว นะ นั่น นั่น ก็จะจอดถ่ายรูปก็จ่ายไปเราก็พักที่อื่นไปได้ก็ นี่มันจุดชมวิวเขา เขาก็เขียนอยู่แล้วไม่งั้นมันต้องมีรีสอร์ทเอามันไปที่ไหนวะเนี่ย
ยาวไปยันนู่นเลยยาวถึงจังหวัดจันทร์
อ๋อทะลุเลยเหรอ
อืม
อ๋อ
ถนนเส้นนี้ร้อยกว่าโล
ทะลุไปเลย
ตรงนี้นะที่เขามาถ่ายรูปกัน
แต่คงไม่มาดูหูคงไม่เห็นของ
นั่นไงนั่นไง
มันเกาะเล็กนะพ่อตรงนั้นอ่ะ
นี่ที่เขามาชมวิวกันนี่นี่นี่แล้วก็มาถ่ายรูปถนน
จุดชมวิว อะไรอะโอ้ไม่ใช่ไปรุ่นนะ โอ้ตรงนู้นเลย
ที่การจอด
ให้คนพิการแล้วคนดีไปจอดตรงไหนอะถามดิ
เออนี่ เอาละลองดูเลยมีมอไซค์หมดแล้วเนี่ย
เลยไปที่มันมีบ้านพักเขาบอก
แม่ค้า
อืม